สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนกันนะคะ โดยวันนี้นะคะจะเรียนกับคุณครูนะคะ คุณครูชื่อนางสาวภควดีคำนวยค่ะ หรือครูแก่นนะคะ หรือว่านักเรียนจะเรียกว่าเหล่าชื่อแก่นก็ได้ค่ะ เนื้อหาคาบแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการทักทายในชีวิตประจำวันเป็นภาษาจีนค่ะ เมื่อเราเจอผู้คนเจอพ่อแม่เพื่อนหรือว่าญาตินะคะ เราจะทักทายเป็นภาษาจีนกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะนักเรียน
คำทักทายในภาษาจีน วันนี้เราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่า นอกจากคำว่าหนีห่าวที่แปลว่าสวัสดีแล้ว ก็ยังมีคำอื่นๆที่สามารถใช้ทักทายในภาษาจีนได้อีกเหมือนกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยหนีห่าวหนีห่าว สวัสดีหนินห่าวหนินห่าว แปลว่าสวัสดีเหมือนกันค่ะ แต่จะใช้กับผู้ที่มีความอาวุโสกว่าเราหนีเมิ่นห่าวหนีเมิ่นห่าว แปลว่า สวัสดีพวกคุณ ใช้ในกรณีที่มีคู่สนทนามากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปค่ะ 大家好大家好แปลว่า สวัสดีทุกๆคน ใช้เวลาที่ทักทายคนจำนวนมาก เช่น การออกไปพูดหน้าชั้นเรียนเป็นต้นค่ะ早上好早上好แปลว่า สวัสดีตอนเช้า หรืออรุณสวัสดิ์นั่นเองค่ะ晚上好晚上好สวัสดีตอนเย็น晚安晚安ราตรีสวัสดิ์
รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าคำทักทายในภาษาจีนมีคำว่าอะไรกันบ้าง ต่อไปเราไปดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับคำแรกค่ะ คำนี้นะคะเป็นคำที่คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ก็คือหนีหาว หนีหาว หมายถึงสวัสดีค่ะ ก็คือว่าเราจะใช้คำนี้นะคะ ก็ต่อเมื่อเราเจอเพื่อนหรือเจอใครคนใดคนหนึ่งที่เรารู้จักนะคะ ก็คือเอาไว้ใช้ทักทายกันนั่นเองค่ะ ซึ่งคำนี้นะคะเราจะทักทายได้ทุกเวลาเลย ก็คือไม่ว่าจะใช้ตอนช่วงเช้า ช่วงกลางวัน หรือช่วงเย็นเราก็เจอใครก็สามารถพูดคำนี้ได้เลยค่ะ หนีหาว หนีหาว เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างการใช้กันนะคะ ในบทสนทนานี้มีตัวการ์ตูนสองคนนะคะ คนแรกพูดว่าหนีหาว สวัสดี เพื่อนตอบกลับว่าหนีหาว สวัสดี ซึ่งสองคนนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะทักทายกันหรือตอบกลับนะคะ เราใช้คำเดียวเลยค่ะ หนีหาว เอาเป็นว่าคำนี้นะคะ เป็นคำทักทายขั้นพื้นฐานเลยที่เพื่อนๆควรจะรู้นะคะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ และยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ นอกจากคำว่าหนีห่าวนะคะ เรายังสามารถใช้คำอื่นทักทายกันได้อีกนะคะ คำคำนี้นะคะ เราก็จะให้ความเหมือนเจ้าของภาษามาเองกันเลยทีเดียว เรามาดูกันค่ะว่าสวัสดีหรือการทักทายนะคะ จะมีอะไรกันบ้างค่ะ คำแรกค่ะ หนีห่าว หนีห่าว คำที่สองนะคะ เจ้า เจ้า คำนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความหมายของเขาก็คือตอนเช้านะคะ แต่เราสามารถนะคะ เอามาใช้ทักทายกันได้นะคะ เจอใครก็เจ้า แต่คำคำนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้กับคนที่สนิทสนิทหน่อยนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันนะคะ หรือว่าใช้กับคนในครอบครัวก็ได้ค่ะ มาต่อกันที่คำที่สามค่ะ ก็คือคำว่าเจ้าอัน เจ้าอัน คำนี้นะคะ ก็มีความหมายเหมือนกับคำว่าเจ้าเลยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆถนัดคำไหนก็สามารถใช้คำนั้นได้เลยค่ะ ความหมายก็คือสวัสดีตอนเช้าเหมือนกันเลยค่ะ ทีนี้คำที่สี่ค่ะ เจ้าช่างหาว เจ้าช่างหาว คำนี้นะคะ ก็มีความหมายเหมือนกับสองคำที่ผ่านมา หมายความว่าสวัสดีตอนเช้านะคะ หรือหมายถึง good morning นั่นเองนะคะ ก็เราจะหมายถึงเจ้า เจ้าอัน หรือเจ้าช่างห่าวค่ะ เรามาดูสรุปคำทักทายในภาษาจีนกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ คำแรกค่ะ หนีหาว หนีหาว คำนี้นะคะ ใช้ทักทายได้ทุกช่วงเวลาเลยนะคะ เจอกันเมื่อไหร่ก็อย่าลืมพูดคำว่าหนีหาวได้เลยค่ะ หมายความว่าอะไรก็คือสวัสดีนั่นเองนะคะ มาต่อกับหมวดหมู่ของการทักทายกันในช่วงเช้ากันบ้างนะคะ มีทั้งหมดสามคำค่ะที่ได้เรียนไปนะคะ ก็คือ เจ้า เจ้า อันที่สองนะคะ เจ้าอัน เจ้าอัน คำที่สามค่ะ เจ้าช่างหาว เจ้าช่างหาว ทั้งสามคำนะคะ หมายถึงอรุณสวัสดิ์หรือเป็นการสวัสดีตอนเช้า ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ good morning นั่นเองนะคะ สามคำนี้นะคะ เราใช้ในช่วงเช้านะคะ อย่าลืมว่าต้องใช้ในช่วงเช้าเท่านั้นนะคะ ก็สามารถใช้ทักทายกับเพื่อน ทักทายกับพ่อแม่เวลาที่ตื่นนอนได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมว่าทักคำไหนมาเราก็ตอบกลับคำนั้นได้เลยค่ะ คำทักทายสั้นๆนะคะ จบกันไปแล้ว เรามาต่อกันแบบเป็นประโยคกันบ้างดีกว่าค่ะ เราจะมาดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ประโยคแรกเลยค่ะ ประโยคนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่เคยเรียนภาษาจีนมาก่อนอยู่แล้วนะคะ น่าจะเคยได้ยินแล้วก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ ประโยคนี้คือหนีห่าวมะ หนีห่าวมะ แปลว่าคุณสบายดีไหม หรือเธอสบายดีไหมนะคะ ซึ่งคำนี้ประโยคนี้นะคะ ก็จะมีในหนังสือแบบเรียนทั่วๆไปเลยค่ะ แต่ว่าคนจีนส่วนใหญ่นะคะ มักจะไม่ค่อยใช้กันค่ะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ก็ยังคงใช้ได้อยู่ค่ะ แค่เพียงแต่ว่าคนจีนส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใช้กันเท่านั้นเองค่ะ เรามาต่อกันที่ประโยคที่สองค่ะ ประโยคนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าใช้บ่อยมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ดูหนังจีนบ่อยๆ หรือว่าดูซีรีส์อยู่บ่อยๆนะคะ ก็จะรู้เลยว่าประโยคนี้ใช้บ่อยมากค่ะ ประโยคนี้อ่านว่า你怎么样你怎么样เธอเป็นยังไงบ้าง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทักทายกันเป็นภาษาจีนนะคะ ก็สามารถเอาไปใช้กับคนรู้จักกับเพื่อนหรือกับใครก็ตามที่เราเจอนะคะ สามารถเอาไปใช้ได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆตามกันทันไหมคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ทันเนี่ย เรามีตัวอย่างให้ดูกันอีกค่ะ เพื่อที่เพื่อนๆนะคะ จะได้เห็นภาพกันมากขึ้นค่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ สถานการณ์แรกค่ะ เจอเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ เจอในตอนเช้า ผู้หญิงสามคนทักเหวินหลงว่า เหวินหลงเจ้าอัน อรุณสวัสดิ์เหวินหลง ส่วนเหวินหลงนะคะ ก็ตอบเพื่อนๆไปว่า หนีเมิ่นหาว สวัสดีพวกเธอ ผู้หญิงสามคนถามต่อ หนี怎么样เธอสบายดีไหม เหวินหลงตอบว่า ถิงเห่าเตอะ สบายดี มาดูสถานการณ์ที่สองกันบ้างค่ะ เมื่อเราไม่เจอกับเพื่อนนานๆนะคะ มาดูผู้หญิงชุดแดงก่อนค่ะ เสี่ยวลี่ หาวจื่อปูเจียน เสี่ยวลี่ ไม่เจอกันนานเลย เสี่ยวลี่ที่เป็นผู้หญิงชุดขาวค่ะ ตอบว่า หาวจื่อปูเจียน หนี怎么样ไม่เจอกันนานเลย เธอเป็นยังไงบ้าง ผู้หญิงชุดแดงค่ะ ตอบว่า 最近很忙那你怎么样ช่วงนี้ยุ่งมากเลย แล้วเธอล่ะ เป็นยังไงบ้าง เสี่ยวลี่ก็ตอบว่า 我挺好的ฉันสบายดี ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการทักทายเป็นภาษาจีนค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน รู้คำทักทายในภาษาจีน และวิธีการใช้กันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราชื่อมีกิจกรรมให้นักเรียนร่วมสนุกกัน นั่นก็คือการอัดวิดีโอส่งมาให้เราชื่อดูด้วยนะคะ โดยเหล่าชื่อจะให้นักเรียนอัดวิดีโอคำศัพท์การทักทายในภาษาจีน และบทสนทนาการทักทายในภาษาจีนมาคนละหนึ่งบทสนทนา โดยที่จะให้นักเรียนส่งมาให้เราชื่อดูทางไลน์นะ ป ห้าทับหนึ่ง ป ห้าทับสอง ป ห้าทับสาม ป ห้าทับสี่ ป หกทับหนึ่ง ป หกทับสอง และ ป หกทับสาม นักเรียนอย่าลืมอัดวิดีโอส่งผลงานแล้วก็แอดไลน์ส่งมาตามชั้นของตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ